I'm a good student.
I'm a good student.
มาดูคำถามข้อนี้กันค่ะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาว่า dare ค่ะ ที่แปลว่าที่นั่นหรือเปล่าคะ หรือที่แปลว่าของพวกเขา
อ๋อ อันนั้นคือ there โอ้อันนี้ชงมุกให้อดัมเลยครับสุดยอดนะครับโอ้
There ตบสิคะตบสิ
สุดยอดครับ สุดยอดครับ นี่ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวสอนจุดนี้ก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของการออกเสียงตัว
โอเค
D นะครับ D A R E dare ซึ่งเป็นเป็นการออกเสียงแบบอเมริกันนะครับ
Dare
ถ้าเป็นอเมริกันตรงนี้จะออกเหมือนสระเอนิดนึงนะครับ
อือฮึ
ไม่
ค่ะ
ไม่เป๊ะนะครับไม่ไม่เป๊ะนะไม่เป๊ะ
ไม่ใช่ dare
เห็นไหมเป๊ะก็คือเอะนะฮะ
เป๊ะ
แต่ตรงนี้คือเอะ dare dare นะฮะ
ค่ะ
dare dare
แล้วก็จะมีตัวเสียงตัว
อย่างนี้
R อยู่ข้างหลังด้วย
ใช่ dare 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 อย่างนี้ แต่ถ้าเป็นชาวอังกฤษก็จะออกเหมือนสระแอมากกว่าเป็น dare dare
ค่ะ ซึ่ง D A R E นี้นะคะ แปลว่าอะไรแล้วก็ใช้งานอย่างไรค่ะ คุณผู้ชมถามมาค่ะ
ก็ยังไม่ได้สอน th ไงฮะเมื่อกี้ฮะ <laughs> ต้องเป็น
โอ้
there ด้วยฮะ there เดี๋ยว
โอเค โอเคขอโทษค่ะ
กลับมาที่
อ่า
there ก่อนนะฮะ there นะแลบลิ้นออกมานะครับ เพิ่มเสียงก้องที่ลำคอนะครับ เราพูดว่า there ด้วยความมั่นใจนะครับ ไม่ต้องอายนะครับทำใจกับเรื่องการแลบลิ้นก็ดีนะครับ เพราะว่า <laughs> จริงๆ เกลียดคำนี้นะครับ เกลียดคำว่าแลบลิ้นเพราะว่าคนไทยทำอย่างนี้ แบบ
ไม่คนไทยไม่ได้ทำอย่างนี้
ใช่ไหม
ใครทำ
<laughs> เคยเห็นนักเรียนทำนะฮะ ดังนั้นไม่ต้องขนาดนั้นนิดเดียวนะครับ โอเค มาที่คำถามนะครับ dare D A
R E
R E แปลว่าอะไรใช้ยังไงนะครับ แปลว่าท้านะครับ หรือว่าเป็นคำนามที่แปลแปลว่าการท้าก็ได้นะฮะถ้าใช้เป็นคำนามนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็น that is a scary dare สมมุติซูชิงท้าอดัมทำอะไรที่น่ากลัวนะครับ ซูชิงท้าท้าอดัมทำอะไรดีครับ
อืม อ่ากระโดดลงมาจากชั้นสอง
โอ้โห jump from the second floor
จะท้าทำไม แต่อะสมมุติสมมุติว่ามันแบบน่ากลัว
<laughs> สมมุตินะครับ that is a scary dare โดยที่ dare เป็นนามนะครับ scary ขยาย dare scary ก็ต้องเป็นน่ากลัวนะครับ เป็น adjective ของเรานะครับ that is a scary dare หรือถ้าหากว่าคุณท้าให้ใครทำอะไรนะครับ แล้วเขาไม่ยอมทำนะครับ
ค่ะ
หรือเขาเขาอาจจะถามว่าสมมติ I dare you to eat this spicy soup.
อือ หือ
It's super spicy. I dare you to eat it นะฮะท้าให้คุณกินซุปนี้เพราะว่ามันเผ็ดมากนะครับ
อือหือ ค่ะ
เราสู้จริงบอกว่า do you double dare me?
อือหือ ซึ่งหมายความว่า
<laughs> เออ ซึ่งหมายความว่าแบบว่าเพิ่มความเอ่อท้าทายเข้าไปนะครับ
ให้มากกว่านั้นอีกเหรอ
ให้มากกว่านั้นใช่แบบว่า double double dare you แล้วถ้าอดัม
อืม ค่ะ
double dare, yes, I double dare you to eat this spicy soup จะกินไหม
กิน
จะกินไหมถ้าเป็น double dare ขนาดนี้นะครับไหนๆก็ต้องกินนะฮะ
อ่า
กินใช่ไหม No ซูชิง I dared ซูชิงอันนี้เป็นช่องสองนะ
อ่าฮะ
I dared เติม d ตามมา I dared ซูชิง to eat some spicy soup yesterday and she chickened out นะฮะโอ้โหทำตัวเป็นไก่นะครับ
<laughs>
chickened out ทำตัวเป็นไก่คืออะไรครับ
อากาตากอะไรเงี้ย
ป๊อตนะฮะนั่นแหละป๊อตไม่กล้า
ป๊อตอื มน้ำเสียงคุณดูสะใจเหมือนเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะคะ
<laughs> Yes <laughs> โอเค สุดท้ายนะครับ แถมอันนี้ครับ
ค่ะ
ถ้า D A R I N G นะครับ daring ก็คือคุณศัพท์
ค่ะ
adjective Suching is very daring.
อืม
In fact, she actually did eat the soup that was super spicy. All right.
So that friend of yours was very daring.
Uh, he was a little bit overboard with his uh, his you know uh, trying to be a man.
อ่าค่ะ daring เป็นยังไงไม่รู้นะคะ
<laughs>
แต่ที่แน่ๆ ถ้าเป็น darling เนี่ยโอเคเลยค่ะ
Okay, darling. Yes, you are so daring and darling. Okay, so I dare you to go and ask that man, not woman, that man for his number.
โอเค ถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมคะ ขอตัวไปทำตาม dare ของอาจารย์อดั ม
I double dare you. Double dare. Tentative นะฮะ อันนี้จะคล้ายคำว่าลังเลนะฮะ เช่น uh, this is a tentative schedule for next month นะฮะ อันนี้คือตารางที่จริงๆ มันเหมือนคำว่ายังไม่แน่นอนนะฮะ หรือว่ายังเอ่อยังไม่
อืม เหมือนแค่แบบร่างเอาไว้คร่าวๆก่อนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ tentative ใช่ ร่างเอาไว้นะฮะ นั่นแหละ it's a tentative schedule for next month แต่ว่าเราอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะฮะอาจจะมีบางอย่างที่ทำ
ค่ะ